สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณแม็กเซตนะครับผมเป็นโปรตอสสีแดงที่ฝั่งซ้ายล่างนะฮะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขาคุณไฟฟลายนะฮะ เป็นโปรตอสสีน้ำเงินที่ฝั่งขวาบนนะฮะ ซึ่งเล่นอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Hecate นะครับผมเวอร์ชัน ESL นะฮะ ใช่ครับ คลิปนี้เราก็กลับมาสู่ทัวร์นาเมนต์ ESL กันอีกครั้งหนึ่งนะมันเป็น ESL StarCraft 2 Master 2023 มา2023 อะไรนะ Winter นะฮะนั่นแหละครับ ก็คืออีเวนต์ช่วงฤดูหนาวปี 2023 ที่เพิ่งผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้นะฮะสำหรับคู่นี้นะครับก็อยู่ในภูมิภาคเอเชียนะฮะเป็นโปรตอสเจอกันเองนะครับโปรตอส Mirror Match นะฮะส่วนตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนี่ส่ง probe ออกไป scout แล้วนะฮะฝั่งสีแดงว่าไงscout ดูสักหน่อยนะครับ ว่าฝั่งนู้นเขาจะแอบมา proxy มา cheese อะไรไหมนะครับไม่เจอนะครับ ดูแต่ว่า โอ้แม็กเซตลง double gateway อย่างนี้เลยนะฮะอ้าวมีช่องเปิดให้ probe ฝั่งสีน้ำเงินไหลเข้าไปได้นะฮะก็จำเป็นนะครับต้องเปิดช่องนะฮะถ้าไม่งั้น unit มันจะเคลื่อนตัวลำบากนะ มันจะวิ่งเข้าวิ่งออกไม่ได้นะ <laughs> ประมาณนั้นอ่ะลง Cybernetic Core แล้วนะครับก็ตามปกตินะ ส่วนตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนี่ก็ต้องไมโครตัว probe อยู่นะฮะ scout พื้นที่นะครับ ตรงนี้ว่าไงฝั่งสีน้ำเงินก็เล่น double gateway เช่นกันนะครับ ลง Cybernetics Core นะ เช่นกันนะ โอ้โห เป็น Mirror Match แม้กระทั่ง Build Order นะฮะ ดูทรงดูที่ Production บริเวณซ้ายบนก็ได้นะ ชัดเจนมากนะครับ ตอนนี้ยังไงเนี่ย <coughs> ลง double gas เรียบร้อยครับ Cyber Core เสร็จแล้วฝั่งสีแดงเปิดเป็นอะไรครับ Stalker 2ตัวนะครับ ในขณะที่สีน้ำเงินนี่เป็น Adept นะฮะอ้าวแล้วนี่อะไรเนี่ย ฝั่งสีแดงส่ง probe มา scout แล้วก็โดนจิ้มเรียบร้อยนะฮะเอ้ยไม่ใช่โดนจิ้มสีโดนช็อตนะฮะ แตกนะครับ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินยังไง ฝั่งสีน้ำเงินก็ยังอยู่นะฮะ แต่ว่าตรงนี้เป็น shield battery เลยนะครับ โอ้โห ฝั่งสีแดงวางแนวป้องกันนะฮะ แล้วตรงนี้ probe มันวิ่งผ่านได้ไหม น่าจะผ่านไม่ได้แล้วนะฮะ จังหวะนี้คือโดนปิดกั้นแล้วนะ โอ้โห ชัดเจนนะครับต้องกด cancel ทิ้งนะอ้าวแล้วหายไปไหนแล้วอ่ะอ๋ออยู่นี่นะครับ มาแล้วครับ Stalker ยิง2ทีแตกนะฮะ แต่ต้องใช้ Stalker 2ตัวนะฮะฝั่งสีแดงนะครับลง Stargate นะครับ ในขณะที่ฝั่งสีน้ำเงินก็ลงเช่นกันนะ แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่ลงก่อนนะเล่น Stargate อย่างนี้ ผมว่า Oracle ต้องมาแน่ๆนะฮะ ถ้าไม่ Oracle ก็จะต้องเป็น Void Ray นะที่จะโผล่ออกมาก่อนนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินว่าไง โอ้โห Warp Adept ยังไม่เสร็จอีกเหรอฮะ นานมากนะตอนนี้อ้อมาแล้วนะอ๋อ อันนี้เป็นชุดแรกนะฮะ มาก่อนนะครับ1คนนะฮะ 1 ตัว 1 คนแล้วแต่จะใช้สรรพนามเรียกนะฮะ แล้วตรงนี้ warp หนีเรียบร้อยนะครับ มาอยู่นี่เลยนะ แล้วก็มีมาเสริมอีก1 2 ตัวนะฮะ Adept ของฝั่งสีน้ำเงินนะ ยังไง จะรวมกลุ่มกันใช่ไหม ใช่นะครับ มาแล้วฮะ แล้วตอนนี้โอ้โห warp gate ของฝั่งสีน้ำเงินนี่จะเสร็จก่อนนะ โอเค ลง base 2กันอยู่นะครับ ฝั่งสีแดงนี่ลงก่อนนะครับ แล้วยังไงฝั่ง สีแดงโอ้โห ตรงนี้เอา probe มาวาง pylon กันไว้ได้ทันนะครับ สีน้ำเงินเนี่ยเข้าไป scout เพิ่มเติมไม่ได้แล้วนะฮะแต่ว่าสีน้ำเงินเนี่ยเขามี Oracle นะเอาแล้วสีแดงก็มีเช่นกันนะครับโอ้โหบินสวนกันเลยนะจังหวะนี้ แล้วไงมาตรงนี้ก็โดนยิงอีกนะครับร่วงไหมไม่ร่วงนะครับโอ้ เพราะตอนนี้Stalker จะต้องมายิง Adept ก่อนเอาแล้ว shield battery แตก โอ้โหเสียดายมาก แล้ว probe ของฝั่งสีแดงนี่ก็แตกไป2ตัวนะ ตรงนี้ยังไงเนี่ย pylon ขวางทางต้องยิงทิ้งนะครับไม่ได้กด cancel นะฮะจังหวะเมื่อกี้ โอ้โห เสียดายมากเลยครับคือเงินก็จะหายไปเฉยๆนะฮะ100แล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็ยังไม่ลดละเลิกนะครับส่ง Adept มาป่วนอีกนะฮะ แล้วตรงนี้ว่าไงฝั่งสีแดง Oracle บินเข้ามาเจออะไรหรือยังน่าจะยังไม่เจอนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินโอ้มีการมาวางกับดักตรงนี้ด้วยนะครับ Stasis Ward นะ โดนไป1ตัวนะครับ probe ตรงนี้ว่ายังไงเอ่ย Adept ก็ เรียบร้อยนะครับแตกไปอีกหนึ่งนะฮะ แต่ตรงนี้ผมเห็น Oracle อ่านง่ายๆนะ เลือดเหลือ16นะครับลำนี้เหลืออยู่34นะฮะได้อยู่นะฮะ ส่วนฝั่งสีแดงนี่ก็ เล่นเหมือนกันนะฮะ มาแล้วครับ Oracle บินเข้ามาณจุดนี้แล้วฮะแล้วจะได้กี่ตัวครับ ได้ไป1นะได้ไป2นะครับโอ้โห ต้องถอยก่อนนะครับเอาหนีจาก Stalker ได้มาเจอกับ Phoenix นะฮะ เข้ามายิงเลยครับแล้วตอนนี้ recall กลับบ้านนะครับได้แค่ลำเดียวนะ อีกลำหนึ่งนี่คือร่วงไปแล้วนะครับ โอเคในขณะเดียวกันฝั่งสีแดงก็ส่ง Stalker เข้ามาแล้วนะแล้วยังไงเอ่ย ส่งมาแค่นี้จะได้ไหมฮะ ยากอยู่นะครับว่าฝั่งสีน้ำเงินเขาก็มี Oracle อยู่นะ อาจจะช่วย support เรื่อง damage ได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็แยกย้ายกันไปนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ มาด้วย Oracle 2 ลำแล้วก็ Phoenix อีก1ลำนะฮะ เข้ามาที่ base หลักแล้วนะครับจังหวะนี้ มาเจอนะครับเจอ Phoenix อีกลำของฝั่งสีอะไรวะ สีแดงนะฮะโอ้ทำไมผมนึกนานอย่างตรงนี้ Stalker ยังไง Stalker ยัง warp อยู่ยังไม่เสร็จเลยนะครับโดนยกก่อนนะ มันจะทำให้การสร้างนี่หยุดชะงักไปนะจังหวะเมื่อกี้ เห็นเป็นเส้น สีฟ้าๆเฉยๆนะฮะ ยังไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับ แล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็ต้องถอยก่อนนะ Oracle แตกนะฮะ ใช่ไหมถ้าดูไม่ผิด โอ้โห โอเคครับคุณแม็กซิสนะครับฝั่งสีแดงมาแล้วนะฮะ Stalker อีกฝูงหนึ่งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 ตัวนะครับ ตรงนี้ไงเหมือนว่าฝั่งน้ำเงินเขาจะมาขยาย base 3นะครับแต่ว่าสีแดงมาเจอก่อนนะฮะ ถูกขัดขวางไปได้นะครับเรียบร้อยแล้วตรงนี้มี Oracle บินมา เข้าฝั่งสีแดงและสีแดงเขาจะทำอะไรครับเนี่ยโอ้โหแล้วมีการ research Blink จากทั้งสองฝั่งเลยนะฮะทั้งแดงและก็น้ำเงินเลยนะฮะ แล้วฝั่งสีน้ำเงินนี่ก็มี Robotics Facility แล้วนะครับแล้วโอ้โหสร้างขวางทางแก๊สด้วยนะฮะ ถ้าหากว่าส่งคนงานมาเก็บมันก็คงจะอ้อมมาทางนี้นะฮะเนี่ย ตอนนี้ Robotics Facility เสร็จแล้วก็เปิดเป็นOracle ไม่ใช่อะไรนะ Observer นะฮะ พูดผิดนะครับขออภัย ลง base 3กันแล้วนะครับทั้งสองฝั่งนะ ลงตำแหน่งเดียวกันเป๊ะด้วยนะฮะ แต่ตรงนี้ยังไงเนี่ยฝั่งสีน้ำเงินกะจะมาบุกนะฮะเจอ Stalker ของสีแดงเอา blink ตามเลยครับแล้วยังไง โอ้โหแตกไปทีละตัว2ตัวแล้วโดนยกด้วยนะครับตัวหนึ่งเอามีกำลังมาเสริมอีก2นะครับ ยังไงฮะจังหวะนี้ไม่สอย Phoenix ด้วยนะครับ โอเคตอนนี้ฝั่งสีแดงถอยนะครับเจอฝั่งสีน้ำเงิน blink ตามนะครับแล้วก็โอ้โดนยก1ตัวแตกนะฮะเรียบร้อย แล้วก็ต้องถอยก่อนนะครับตรงนี้ฝั่งสีแดงก็วาง Stasis Ward ไว้นะฮะ เป็นกับดักแล้วฝั่งสีน้ำเงินย้ายมาเข้าทางนี้แทนนะฮะ Pylon ต้อง cancel ทิ้งก่อนนะครับ cancel ด้วยนะครับผมว่า Nexus ก็ต้อง cancel ด้วยนะฮะ แต่เหมือนว่าจะยังนะครับเผื่อได้นะฮะ ตอนนี้ฝั่งสีแดงก็ต้อง เอากองทัพมาป้องกันฐานนี้อย่างเต็มกำลังนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าน่าจะกันไม่ได้นะครับดูจากจำนวนแล้วนะฮะโอ้โหแล้วมีการ micro blink ด้วยนะฮะยังไงก็ไม่ไหวนะครับฝั่งสีแดงนะครับคุณแม็กซิสกด GG ยอมแพ้ไปแล้วนะฮะ โอ้โหแล้ว Nexus มันเสร็จพอดีด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับตาแรกนะฮะคุณไฟฟลายก็ได้ไปก่อน1แต้มนะครับผม โอเคไปที่เกมต่อไปกันได้เลยนะ มาครับตาที่2นะฮะ คุณไฟฟลายนะฮะ spawn อยู่ที่ฝั่งซ้ายบนนะครับส่วนคุณแม็กซิสเนี่ยอยู่ฝั่งขวาล่างนะฮะ ตานี้อยู่ใน map Oceanborn นะครับผม เป็น map ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ มีความสวยงามนะฮะ เพราะว่าเป็น map ที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนการจำลอง สภาพแวดล้อมใต้น้ำนะครับประมาณนั้น <laughs> โอเคตาที่แล้วนะคุณไฟฟลายก็ได้ไปก่อน1แต้มนะครับผมคราวนี้เราก็จะมาดูกันนะว่าคุณแม็กซิสนี่ได้หรือเปล่านะฮะ จะตีเสมอขึ้นมาได้หรือไม่นะถ้าหากว่าตีเสมอรอบนี้ก็จะเหลือ อีกรอบหนึ่งละมั้งนะฮะ ก็น่าจะอย่างนั้นแหละฮะ <laughs> แต่ผมจะไม่ spoil นะว่าใครแพ้ใครชนะนะครับผม สำหรับคู่นี้นะ รอติดตามกันนะครับเพื่อความบันเทิงนะ แล้วรู้สึกว่า โมเดลใน map นี้นี่มันจะสว่างเป็นพิเศษเลยนะเพราะดูจากแสงที่ตกกระทบแล้วนี่ เหมือนว่าคล้ายๆกับว่าจะอีกสักนิดนึงเนี่ยจะเป็นเวลาเที่ยงวันนะ นี่ดูจากเงาของ Nexus นะครับโอ้โหสั้นมากเลยนะเนี่ย เงามันอยู่แค่นี้เองเนี่ย นะครับนี่แค่นี้ปกติเงาเนี่ยมันน่าจะประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคแต่ก็ช่างมันฮะเรื่องนั้น <laughs> ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ double gateway อีกแล้วนะฮะสีแดงก็เช่นกันนะครับเสร็จปั๊บลงCybernetics Core เลยนะครับซึ่งก็ดูทรงแล้วเป็น tactic ที่ดีนะฮะในการป้องกันบ้านตัวเองนะ เพราะบางทีเนี่ย Protoss เนี่ยจะไม่เล่น double gateway นะเขาจะลง1 gateway แล้วก็รอให้มันเสร็จแล้วก็ต่อเป็น Cyber Core เลยนะฮะ แต่เนื่องจากว่าคราวนี้นี่เจอ Protoss ด้วยกันเองนะครับเพราะฉะนั้นการ มี production เยอะๆในช่วงต้นเกมนั้นก็จะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นผลดีต่อการป้องกันการ rush ได้นะครับผม นะฮะตรงนี้ Cyber Core เสร็จปั๊บฝั่งสีแดงเปิดเป็น Stalker นะฮะสีน้ำเงินก็เช่นกันนะครับ Research Warp Gate ก็ตามมาด้วยนะฮะแล้วตรงนี้จะมีการลง base 2ต่อเลยไหมสีน้ำเงินคุณ Firefly โอเคยังนะครับแต่ว่ามาลง Pylon ไว้ก่อนฮะ ส่วนฝั่งสีแดงก็เช่นกันนะครับแต่ ทำไมมาลงตรงนี้ครับมันจะกีดขวาง ทางส่งแร่นะฮะเพราะว่าคุณจะต้องลง Nexus แถวๆนี้นะฮะ แล้วถ้าหากว่าตัวเก็บแร่มันออกมาตรงนี้มันก็จะต้องอ้อมนะครับเนี่ยมันจะไม่เป็นเส้นตรงนะฮะ การส่งแร่มันก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะใช้ระยะเวลา นานกว่าปกตินิดนึงนะ แต่คำว่านิดนึงในเกม RTS นี่เอาจริงๆมันก็ถือว่ามีผลกระทบเยอะอยู่นะฮะ โอเค probe สีน้ำเงินแตกแล้วแล้วตรงนี้ probe สีแดงก็แตกเช่นกันนะครับโอ้โห เกิดเป็นระบบ ragdoll ลอยขึ้นสู่ด้านบนนะฮะ เบื้องบน <laughs> นั่นแหละครับอ่ะตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงิน ลง pylon ตรงนี้แล้วก็ต่อด้วย robotic bay นะฮะ ผมดูซิฝั่งสีแดงไม่เล่น robo นะฮะแต่ว่าเล่น Stargate นะครับผม ขึ้นภาคอากาศแล้วนะฮะคุณแม็กเซตนะ ว่ายังไงเอ่ย ลง base 2ต่อนะครับสีน้ำเงินยังไม่ลง base 2นะครับยังไม่ expand นะฮะ ตรงนี้อ๋อลง gateway เพิ่มอีกที่หนึ่งฮะ โอ้โห มี pylon อีกนะ ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะวาง shield battery ได้นะแต่ว่าอย่าเลยนะครับเดี๋ยวมัน ขวางทางนะ เอาไว้บล็อกฝั่งตรงข้ามดีกว่านะตอนที่เขาจะบุกตอนที่เขาจะบุกมานะแต่ว่าตอนนี้นี่ฝั่งสีน้ำเงินนี่บุกก่อนนะครับ มาเจอ Stalker ของสีแดงนะครับที่มี shield battery คอยเติมโล่อยู่เรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ shield battery ก็พลังงานหมดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เอา warp gate research เสร็จแล้วนะครับของฝั่งสีแดงนะฮะ ยังไงครับ warp Stalker มาเพิ่มอีก2นะฮะ เพราะว่ามี gateway อยู่แค่2ที่นะครับโอ้โหฝั่งสีน้ำเงินเหมือนกับว่าเขาจะเล่นเกมเร็วเลยนะ สร้าง gateway เพิ่มอีกที่หนึ่งเลยนะหลังจากที่ robo เสร็จแล้วนะครับแล้วก็มี warp prism ด้วยนะฮะ กำลังสร้าง warp prism มาก็แสดงว่าจะมากลางแถวนี้แล้วก็ warp กองทัพเสริมนะฮะ กำลังเสริมนะครับนะ ส่วนตรงนี้นี่ฝั่งสีแดงออกเป็น Oracle นะครับ ก็ถือว่าดีนะ ถ้าเป็น Void Ray เนี่ยผมเชื่อมั่นเลยว่า Stalker ของฝั่งสีน้ำเงินนี่สอยร่วงแน่นอนนะ แต่จริงๆมันก็ดีนะ Void Ray เนี่ยก็เป็น unit ต่อต้านยานเกราะอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง ไม่ใช่ต่อต้านยานเกราะ ต่อต้าน unit ประเภทหุ้มเกราะนะฮะ armor นะฮะ <coughs> นั่นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีแดงโอ้โห ป้องกันบ้านแบบสุดแรงเกิดเลยนะครับ มีการดึงตัวเก็บแร่มาช็อตด้วยนะฮะ แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินเขามาถึงแล้วนะครับ Warp Prism นะฮะ นี่ไงครับ warp กำลังเสริมมาได้นะฮะ แล้วฝั่งสีแดงนี่ โอ้โห เอาเงินไปลงกับ Stargate ก่อนนะฮะ แล้วทีนี้จังหวะนี้คือ production ตัวเองก็น้อยอยู่แล้วนะฮะ ก็มีแค่เนี่ยครับ Warp Gate อยู่แค่ 2 ที่นะฮะทำให้การสร้างกองทัพนี่ช้านะฮะ เรียบร้อยนะครับ ไม่มีการสร้างเพิ่มด้วยนะ แล้วตอนนี้ Pylon แตกนะครับ ไฟดับด้วยนะฮะ ผลิต unit ไม่ได้แล้วนะครับ โอ้โห probe ตายตายเยอะมากนะครับ 11 12 13 4 โอเค น่าจะฝูงนี่แหละครับ เรียบร้อยครับ ผมว่ายังไงฝั่งสีแดงก็ต้อง GG นะฮะ ไม่น่าไหวนะฮะ ดูทรงแล้ว จังหวะนี้บึ้มยังไงฮะ ชัดเจนนะครับโอ้โห Stalker เลือดเหลือหนึ่ง โอ้โห วิ่งมาเติมโล่กับ shield battery ฝั่งสีแดงเจาะยากเลยครับ เอ้า แล้วในขณะเดียวกัน สีแดงก็ส่ง Oracle มาป่วนนะครับ โอ้โหฆ่า probe ตายไป 20 ตัวนะครับ ยังไงตอนนี้ก็จะมา ยิง Nexus ก็ Energy หมดนะฮะ เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่ยังดีนะครับ เหลือ ตัวเก็บแร่อยู่นะ สีแดงก็เหลือเช่นกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีแดงกองทัพไม่เหลือแล้วนะ GG นะครับผม ชัดเจนมากนะครับ โอ้โห บุกเข้ามาทีเดียวนี่รู้เรื่องเลยนะฮะ ทีเดียวแล้วก็มี Warp Prism มาเรียกกำลังหรือทุยเรียกกำลังเสริมด้วยนะ สรุปฝั่งสีแดงเนี่ยก็อย่างที่บอกนะ คือ Production มีอยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็กองทัพนี่ก็มีน้อยด้วยนะ ทำให้ สร้าง unit มากันบ้านไม่ทันนะครับ ก็มีแค่ Oracle 2 ลำนี้นะ แต่คือยังไงก็แพ้อยู่ดีนะครับ ก็สุดท้ายก็ได้ GG นะชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณ Firefly ไปอีก ครั้งหนึ่งนะ สรุปคุณ Firefly นี่ก็ชนะไปด้วยคะแนน 2-0 นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ